วันนี้ผมมีรถ PPV 3 รุ่นจาก 3 ค่ายมาให้ชมกันนะครับ นี่บอกก่อนเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่ทั้ง 3 คันเลย เข้ามาใกล้เคียงกันเลยที่สำคัญนะ เป็นรถมือเดียวเหมือนกันทั้ง 3 คันเลยนะน็อตไม่ขยับนะเดิมทุกจุดเลย ใช้งานมันน้อยด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปเปรียบเทียบดูกันนะว่าแบบไหนมันน่าใช้กว่ากัน มาเริ่มคันแรกนะครับนะที่ Fortuner 2.4 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2022 นะตัวนี้ อันนี้ค่าตัวตอนป้ายแดงนี่อยู่ 1,673,000 บาทนะ วันนี้วิสารออโต้คาร์ขายแค่ 1,199,000 บาทนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 95,000 รถสภาพเดิมทุกจุดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับภายในนี่ต้องบอกว่าสวยงามมาก ๆ เลย ตัวนี้ยาวอยู่ 4,795 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ 1,855 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงอยู่ 1,930 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ให้แรงม้ามา 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ 400 นิวตันเมตร อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ อยู่ราวๆประมาณ 13-15 กิโลเมตรนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบแถว 3 ให้ดูทั้ง 3 คันนะ แถว 2 คงไม่ต้องเปรียบเทียบนะ ตัวผมอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะ ผมสูงอยู่ 175 ผมหนักอยู่เกือบ 90 เฮ้ยแต่นั่งได้นะ บอกเลยว่านั่งได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่สบายแค่นั้นเองนะ เข่ายังไม่ชนนะครับ เข่ายังไม่ชนด้านหน้าเลยนะ อันนี้เบาะปรับเอนมาหน่อยนะดูเบาะมีปรับเอนแต่ว่าหัว ผมติดนะ ถ้าทรงเล็กๆกว่าผมหน่อยสูงสักประมาณสักไม่เกิน 170 เนี่ยผมคิดว่านั่งได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไป มาต่อคันที่ 2 นะครับ กับ m ิ X ตัวนี้เป็นตัว 3.0 Ultimate ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 นะครับค่าตัวตอนป้ายแดงนี่อยู่ 1,479,000 บาท ตัวนี้มาพร้อมกับ 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ 450 นิวตันเมตรเพราะว่ามันเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ความยาวอยู่ 4,850 นะ ความกว้างอยู่ 1,780 นะครับนะสูงอยู่ 2,350 มิลลิเมตรนะครับนะสูงกว่ากันประมาณ 3-4 เซนนะ ประมาณนี้เลยนะ สภาพรถนะ สภาพรถเหมือนกันเลยนะ สภาพรถเกรดต้องบอกว่า A บวกเลยนะทั้งภายนอกภายในนี่เดิมหมดทุกจุดเลยนะครับน็อตไม่ขยับภายในริ้วรอยไม่มีเลยคันนี้เป็นแถว 3 ของ m ิ X นะครับ นั่งได้สบายอ่ะถ้าใช้คำว่าสบายหรือค่อนข้างสบายเลยนะครับเฮ้ย legroom ผมเหลือนะเมื่อกี้ Fortuner นี่เข่าเกือบติดนะครับนะแต่ว่าไม่ติด หัวไม่ชนนะเพราะว่าตัวนี้ตัวของ m ิ X เนี่ยจะสูงกว่านะความกว้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่านั่งได้สบายกว่ากันนะ ต้องบอกว่านั่งได้สบายกว่ากันนะสูงประมาณ 170เนี่ยถ้าสูงสักประมาณราว170เนี่ยผมคิดว่านั่งสบายเลยนะเดี๋ยวไปดูปาเจโร่บ้างมาดูต่อที่ปาเจโร่นะครับ ตัวนี้เป็นปาเจโร่ 2.4 GT ปี 2020 นะครับราคาตอนป้ายแดงนี่ถูกกว่าเพื่อนเลยนะ 1,299,000 บาท พอไปเป็นมือ 2 ก็ถูกกว่าเพื่อนเช่นกันนะครับอันนี้ผมขายอยู่ 819,000 บาทเท่านั้นนะ กับเลขไมล์ใช้งานมาแค่ 80,000 กว่าเท่านั้นนะ สภาพสวยๆเดิมๆนะ รับประกันทุกคันนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ทุกคันนะทั้งภายนอกภายในนี่ต้องบอกว่าเดิมหมด ภายในริ้วรอยไม่มีเช่นกันนะครับ นะตัวนี้นะขนาดของตัวรถนี่ความยาว 4,825 มิลลิเมตรนะ ความกว้างอยู่ 1,835 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ราวๆประมาณ 2,000 นะ สูงใกล้เคียงกับ Fortuner ขนาดความยาวความกว้างความสูงนี่ใกล้เคียงกับ Fortuner เลยนะ ตัว MU-X นี่จะสูงกว่านะ สูงกว่ากันประมาณ 4 เซนมาดูตัวนี้เป็น Pajero นะ เบาะมันจะต่างจากรุ่นตัวอื่นนะ ตัวอื่นเบาะมันจะเรียบงี้นะ แต่ Pajero เบาะมันจะเอนอย่างนี้พอนั่งแล้วเนี่ยเข่ามันไม่ติดแต่ผมรู้สึกว่ามันนั่งไม่สบายอ่ะนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่รับกับตรงพื้นงี้เวลานั่งผมคิดว่ามันน่าจะเมื่อยนะโอ้ legroom แบบมันทำให้ legroom เหลือๆนะ headroom ก็ headroom ยังเหลือนะครับอันนี้เป็น Pajero นะก็ดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะ ถ้าตัวผมบอกได้เลยว่าทั้ง 3 คันเนี่ยถ้าสูงสักประมาณ100ไม่เกิน 170เนี่ยนั่งสบายทั้ง 3 คันเลยก็ผมเปรียบเทียบกันให้ดูนะเปรียบเทียบขนาดนะอัตราการสิ้นเปลือง อันนี้ใกล้เคียงกันนะ ที่ต่างกันนี่ตัวเจ้าตัว MU-X นี่จะสูงกว่าเพื่อนนะ แต่ว่าความยาวนะจะสั้นกว่า Fortuner นิดหน่อยแค่นั้นเองตัว Fortuner กับ Pajero นี่จะขนาดใกล้เคียงกันเลยนะอัตราการสิ้นเปลืองใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าพอมาเป็นมือสองแล้วนะ ราคาต้องบอกว่าถ้าเป็นแบรนด์รองนี่เจ้า Pajero นี่จะถูกกว่าเพื่อนเลยนะลองดูแล้วกันว่าแบบไหนมันเหมาะกับการใช้งานของเรานะ แล้วแต่ <coughs> บางคนชอบไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมแค่เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันเฉยๆแต่ที่สำคัญคือผมรับประกันทุกคันของผมนี่คือ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ทุกคันแน่นอนนะ ผมมีรับประกันหลังการขายแบบซ่อมศูนย์ให้อีก 4 ปียาวๆนะ สามารถเข้าสู่บริการได้ทั่วประเทศเลยนะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนี่ เข้ามาทดลองขับทดลองขี่กันได้ฟรีนะครับ ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะถ้าใครสนใจโทรนะครับ 0863030300 ขอสายมาโนชครับ